สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับมาเบิงมันอีเหลียงน้อยนะครับสายพันธุ์81เหมาะสำหรับปลูกนะครับในนาข้าวนะครับ ปลูกในนาข้าวนี่นะครับเพิ่นจะ เป็นหัวไวนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีนะครับเหมาะสำหรับปลูกในนาข้าวนะครับพันธุ์อีเหลียงน้อยหรือว่าพันธุ์บอมแบมนะครับผมเป็น ชื่อเรียกที่ พี่น้องเว้าติดปากกันนะครับผมพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับหรือว่าเป็นพันธุ์บอมแบมนะครับเพิ่นจะลงหัวไวนะครับผมเฮ็ด ให้มันเฮาเนี่ย เป็นหัวเร็ว นะครับแต่ว่านะครับการปลูกพันธุ์อีเหลียงน้อยนี่ถ้าผู้ใดอยากประสบความสำเร็จก็คือว่านะครับอยากให้ได้ผลผลิตสูงๆเนี่ย เน้นนะครับเน้นปุ๋ยรองพื้นอันดับแรกนะครับการปลูกมันนะครับเน้นปุ๋ยรองพื้นนะครับ บ่ว่าจะเป็น ปุ๋ยขี้ไก่นะครับมูลสัตว์ก็คือขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์แน่นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยเคมีนะครับนำมาหว่านรองพื้นเพื่อให้มันเฮามีธาตุอาหารกินได้ไปตลอด นะครับผมเพื่อปรับปรุงฟื้นฟูดินซะก่อนนะครับบำรุงดินให้ได้นะครับเวลาปลูกลงไปนะครับมันจะประสบความสำเร็จ นะครับได้ผลผลิตสูงขึ้น ส่วนใหญ่นะครับที่ได้ผลผลิตน้อยๆเนี่ย พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังหรือว่าปลูกมัน ระยะสั้นๆเนี่ย ที่ได้ผลผลิตเนี่ย ได้น้อยหรือหัวมันบ่งาม พี่น้องเนี่ยลืมขั้นตอนแรกก็คือ รองพื้น นะครับ รองพื้นให้ได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าเป็นปุ๋ย มูลสัตว์เป็นขี้งัวนะครับขี้ไก่ขี้หมูนะครับสามารถรองพื้นได้เบิดนะครับผมแต่ว่าเฮาบ่รองพื้นระบาดเวลาเฮามาปลูกแล้วเฮามาใส่ ปุ๋ยเฮามาหยอดเอาเนี่ยผลผลิตมันเลยได้หน่อยนะครับ ขนาดเฮ็ดมันปีนี่ได้เต็มที่นะครับ บ่เกิน 3-4 ตันแค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ บัดที่นี่นะครับพี่น้องที่เพิ่น ใส่เน้นรองพื้นบำรุงดินปรับปรุงดินไปนำเพิ่นได้หลายกว่านั้นนะครับ5 ตัน 8 ตันถึง 10 ตัน มันก็ขึ้นอยู่กับดินเฮามีธาตุอาหารเพียงพอให้ มันเฮากินได้ไปตลอดจนกว่าเฮาจะได้ถอนบ่นี่ครับคือเหตุผลที่ ได้ผลผลิตแตกต่างกัน นะครับ แต่ถ้าหว่านรองพื้นนะครับหาปุ๋ยมาหว่านรองพื้นก่อนปลูกมันเนี่ย มันจะงามเร็วเป็นหัวเร็ว และก็ได้ผลผลิตสูง ถ้าพี่น้องท่านใดสิปลูกพันธุ์มันไฮ่นานะครับให้หว่านรองพื้นแต่ถ้าเป็นพันธุ์ไฮ่นานี่นะครับมันไฮ่นานี่ให้พี่น้องเอาขี้ไก่มาหว่าน นะครับ ทดสอบเบิ่งแล้วบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็บ่ทันนะครับบ่ทันปุ๋ยขี้ไก่เพราะว่ามันเป็นมันระยะสั้น นะครับส่วนใหญ่ถามเบิ่งได้เลยนะครับถามเบิ่งได้กลุ่มที่เพิ่นปลูกมันไฮ่นาเนี่ยได้ผลผลิตสูงๆเนี่ย เพิ่นใส่ปุ๋ยอีหยังรองพื้น เพิ่นจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ผง บ่แม่นขี้ไก่อัดเม็ดเด้ ขี้ไก่อัดเม็ดยังมีส่วนผสมของกากอ้อยหลายนะครับ แต่ถ้าเป็นขี้ไก่ผงเนี่ยมีแค่แกลบมานะครับ มาฮองแล้วก็เป็นขี้ไก่โดยตรง เฮาเอามาหว่านนะครับ เฮามาหว่านแล้ว มันได้ผลดีกว่าที่เฮาจะเอาปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดมาหว่าน ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีให้ใส่ปุ๋ยสูตร 15 ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 15 หว่านรองพื้น ถ้าเป็นมันระยะสั้นๆนะครับ มันไฮ่นานะครับ ถ้าเป็นมันไฮ่นาให้พี่น้องใส่พันธุ์มัน พันธุ์อีเหลียงน้อย หรือว่าพันธุ์บอมแบมนะครับ มันจะเป็นหัวเร็วนะครับ มันดอเร็ว มันลงหัวเร็วนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับผม อย่างน้อยๆนะครับ มัน 5-6 เดือนเนี่ยนะครับ 5-6 เดือนเฮาจะได้ถอนออก แล้วเฮาก็จะได้ปลูกข้าวต่อแม่นบ่ล่ะ แต่นะครับ เฮาต้องเน้นนะครับ เฮาต้องเน้น เฮาต้องเน้น คือบำรุงดินนำนะครับ บำรุงดินนะครับ มันจะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับ หัวมันใหญ่เร็ว แล้วได้ผลผลิตสูงนะครับ ได้ผลผลิตสูง หลังจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เฮาฉีดนะครับ เริ่มฉีด 0060 ตั้งแต่อายุ 2 เดือน ตั้งแต่อายุ 2 เดือนเฮาเริ่มฉีดได้เลยนะครับ ฉีดหรือหยอดนะครับ ถ้าเป็นในการรูปแบบการหยอดให้นำปุ๋ย 0060 ผสมกันกับปุ๋ยยูเรียนะครับ 1 ต่อ 1 ไปเลยนะครับ นำมาหยอด 1 ต่อ 1 นำมาหยอดได้เลย เพราะว่ามันระยะสั้นเฮาต้องเร่งการเจริญเติบโต เร่งหัว ให้เพิ่นออกหัวเร็วนะครับ อายุ 5-6 เดือนได้แน่นอนครับ ไร่ละ 4 ตันนะครับ ขั้นต่ำเลยได้แน่นอนนะครับ เน้นรองพื้นนะครับ เน้นปุ๋ยรองพื้นพร้อม แล้วก็หยอดนะครับ ในช่วงอายุมัน 2 เดือนเริ่มหยอดได้เลยนะครับ เริ่มหยอด แล้วก็ฉีด 0060 ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดนะครับ ระบาดที่นี่ให้ผสมปุ๋ยเกล็ด 2555 นะครับ ผสมไปเลย 1 ต่อ 1 คำว่า 1 ต่อ 1 พี่น้องที่ผสมน้ำ 20 ลิตรนี่เนาะ ใส่ปุ๋ยเกล็ด 2555 นี่ 2 ช้อนแกง ปุ๋ย 0060 2 ช้อนแกง ผสมละลายน้ำ แล้วก็สามารถฉีดพ่นได้ทุก 15 มื้อ เนี่ยครับ ได้แน่นอน ถ้าผู้ใดคิดจะปลูกมันไฮ่นาให้เฮ็ดคือสูตรผมเนี่ยนะครับ ให้เฮ็ดคือสูตรที่ผมบอกมาแนะนำให้พี่น้องนะครับผม แล้วก็ผลผลิตเนี่ยได้แน่นอน คือไร่ละ 4 ตันนะครับ ไร่ละ 4 ตันนี่ได้แน่นอนนะครับ ครับ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ